จบไปหนึ่งกันนะครับเป็นรถของพี่มี่นะครับผมนะครับกันนี้ก็มาปอนกันนี้วันนี้
ครับ ครับ
พี่มี่เล่รถวันนี้มันเป็นมั้งเล่ตะวันวันนี้
ถ้าว่า100%กับผมไม่หักสักเปอร์เซ็นต์นะ
ไม่อยากจะพูดได้เลยนะคือการเนี่ยเต็มไปเลยนะครับ
ครับ คะแนนเต็มครับ
คือเอามาปอนแบบเกรดพรีเมียมเลยวันนี้
ครับ
ปกตินี่คืออยู่ระยองใช่ไหมครับ
มันครับ
ครับ คือการตั้งใจมานี่โดยเฉพาะ
มันครับ
ทีนี้มีอะไรจะบอกมั้งครับผม
ครับผมขอแนะนำนะครับ ลูกค้าทุกคนที่มานะครับ
ครับ
สามารถที่ MD คลินิกหาดใหญ่ก็ไม่ผิดหวังครับ
หาดใหญ่ ไม่ผิดหวังนะครับผมวันนี้ก็มาเลยว่าจาก
ครับ มัน
รถป่านนี้เลยครับผม
ครับครับ
เกตปีมันปิดไอ้หมดเลยวันนั้นนะเกียร์ไอ้หมดโอเคครับผมี
ครับ ไม่ม ที่ ดี
ไม่มีสิทธิ์ที่
ครับ
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวก็ได้รูปได้เลยกันนะ
โอเค ครับ100%ผมไม่หักสักเปอร์เซ็นต์
ประทับใจเลยนะครับ
ครับครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวรถพี่มี่จะเป็นแบบปืนนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันในคลิปเลยครับ ไปกันเลยแล้วนี่ก็คือรถดีแม็กเครประตูนะครับป้ามาปนกันสนิมกับบังแม่นะครับปุ้มกันนี่อยู่ระยองเลยนะครับปุ้มรถไม่กันเลยนะครับปุ้มเกว่าเกไม่ได้ปนสนิมเลยครับเกเก็บมาปนสนิมกับบังแม่โดยเฉพาะเลยนะครับนี่ก็มีโอกาสได้มาปนกับเกโจ้มาเดี๋ยวกูป้านู้นกับปุ้มนานก็เกลงมาจากระยองก็คือว่าป้าก้าวมาไม่ตีดีเลยครับปุ้มนี่ก็พอหลังจากเรือได้เสร็จนะครับปุ้มนะก็จะมา detail เหมือนเดิมกับปุ้มนะตามซอกตามมุม detail หมดนะครับนี่แกว้งกว้าลางเลยเกไอหมดเลยนะครับก้องเกมีเป้งกว้าลางนะครับสุ่มโลเลยครับบางแม่นเกออกไอหมดเลยนะครับเพื่อที่จะทำความสะอาดไปถึงเนื้อเล็กนะครับปุ้มนะแล้วก็ปนไปถึงเนื้อเล็กเครื่องเลยนะครับปุ้มนะก็ทำความสะอาดเหมือนเดิมครับปุ้มนะทำความสะอาดไอ้ก้าวสะอาดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปั๊มเบรกเครื่องหัวโนดนะครับนี่รถไม่เป็นนี่บางแม่นบอกเลยนะครับว่าหน้าปนมากนะครับปุ้มนะปอว่าเราสามารถปิดหัวโนดได้ช่วยนะครับปุ้มนะแล้วก็ปั๊มเบรกจะออกมาช่วยนะครับโตเลยก็คือมันจะช่วยเลยนะครับเพราะว่ารถมันไม่เคยปนนะครับปุ้มนะผิวเลยก็เรียบเนียนนะครับปุ้มนะเตงก็ไม่มากับปุ้มนะตรงนี้ที่ว่าเป็นนิ่มน้อยๆก็คือกัดไม่เยอะนะครับปุ้มนี่ปันนี้หน้าปนมากเลยนะครับแล้วก็สวยแน่นอนนะครับปุ้มเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับปุ้มนี่หลังจากที่ว่าล้างไรเต็ดก็ต้องมากัดเตรียมพื้นผิวก่อนนะครับบางแม่นก็จะเปิดผิวไว้แบบนี้เลยนะครับเพื่อที่จะเตรียมพื้นผิวไหมนะครับปุ้มนะจวงจุดโจเลยนะครับปุ้มนะก็เนียบกันทุกจุดกันเลยนะครับปุ้มนี่วัวโนดก็คือเก็บไม้เม็ดนะครับวัวโนดโจกนะครับปุ้มนะวัวโนดต่างๆ และก็โกบโลนะครับนี่เก็บแบบนี้เลยนะครับนะป้องกันอย่างดีครับทุกกันมาเป็นกีดปีเม็ดนะครับปั๊มเบรกก็ปิดไอ้นะครับปุ้มนะหลังจากที่ว่าล้างเสร็จแล้วนะครับปิดโตครับปุ้มเปิดไปเลยครับปุ้มนะปิดกันจริงๆครับปุ้มนะโอ้มันดัดโอ้เนี่ยเคยเลยนะครับปุ้มนะก็คือบาร์โค้ดได้เก็บเม็ดนะครับปุ้มและก็จีนนะครับปุ้มนี่จีนเรียบร้อยนะครับแล้วก็คุมปลาอุ้มไม่กันนะครับปุ้มนี่หลังจากที่ว่าปิดเต็ดก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็จังก็มาลงมือปอนนะครับโดยซี่ปอนกันสนิมก็เป็นดีนะครับซี่ตัวนี้สามารถเองไว้เลยนะครับสามารถเกเอาไปใช้ได้เลยนะครับหลังจากที่ว่าลูกค้าได้ปอนกันสนิมไปแล้วนะครับตัวนี้เป็นสูตรอะคริลิกแบบเกือบเงานะครับตัวนี้ก็คือเงามากเลยนะครับแล้วก็สวยนะครับปุ้มนะไม่ย่อยไม่เลยคือเรียบเนียนไปกับตัวตั้งรถเลยนะครับปุ้มเป็นเลยปุ้มนี่คือความเงาความสวยของซี่รถและนี่ก็คือซี่ของเบนเอ็นดีเลยครับตัวนี้ก็เป็นสูตรของทางร้านเลยนะครับหลังจากที่ว่าปอนเซ็ตพอว่าเรามาเกะโตเกะเกลือเป็นเลยครับปุ้มนะไม่ปานนะครับปุ้มนะบาคูดได้เก็บไอเนียนหมดนะครับปุ้มเลยเห็นหมดเลยว่าจะเขียนได้เรียบร้อยนะครับปุ้มนะจะเขียนบาร์โค้ด QR code ได้เรียบร้อยกับปัวโนดทุกตัวเลยว่าบางเป็นเก็บไอเม็ดนะครับปุ้มนะตรงนี้ที่เป็นวัวโนดที่9นะครับปุ้มนะเก็บไม่เลือกสักตัวนะครับปุ้มนี่ก็คือ งานที่ว่าออกมาจะประมาณนี้เลยนะครับผมเพื่อนๆคิดว่ามันมือมั่งก็สามารถติชมได้นะครับ คันนี้มาพ่นกันสนิมในราคา 4,900 บาทนะครับผมได้แบบนี้หลบไปบ้านเลยนะครับผมมาจังก็ใส่โลกันก่อนเลยครับโลก็สวยใจได้เลยนะครับคันนี้ก็เป็นรถอีซูซุดีแม็กนะครับผมนะรถไม่มันนี่น่าผ่อนมานะครับพอเสร็จก็มาดูดฝุ่นเลยก็ล้างรถให้เรียบร้อยนะครับนี่คันนี้บังแมนโซโล่โฟมมาเองเลยนะครับผมนะก็คือบังแมนดูแลเม็ดทุกคันเลยนะครับทุกคันเลยที่ว่าเข้ามาหาบังแมนนะครับบังแมนดูแลแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ว่าเห็นคลิปนี้แล้วนะครับอยากจะมาสปาหรือว่าพ่นกันสนิมอย่างเดียวนะครับก็สามารถกดที่หน้าโปรไฟล์หรือว่าทักแชทมาบังแมนได้เลยเลยครับผมนี่ก็จบหล่อๆงามๆไปเลยนะครับผมก็หลบบ้านกันหน้าทวีคนนะครับจังหวะก่อยขึ้นลายโยงโทรานะครับก็ต้องขอบคุณมากครับผม